สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าแม่ค้ารีวิวนะคะ จะเป็นกรอบรูปมังกรทองนะคะ เสริมฮวงจุ้ยค่ะลูกค้าจ๋า มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่สีดำค่ะ ใส่กรอบพร้อมกระจกนะคะ ด้านหลังมีหูสำหรับแขวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาด 35x 77เซนติเมตรนะคะ ได้รูปได้กรอบพร้อมกระจกและหูแขวนค่ะลูกค้า สวยมาก เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ โรยกากเพชรค่ะ เสริมฮวงจุ้ยมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สวยมากๆค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อกับเราได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านเราก็ได้นะคะ ชื่อร้านหนูตั้งใจรวยนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกหน้าร้านอยู่พิกัด หน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงกว่าขึ้นไปนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้เลยค่ะ ลูกค้ากรอบสีโอ๊คทองสวยมากนะคะ เสริมฮวงจุ้ยกันนะคะ มังกรจะมีผ้าที่เป็นสีดำและสีแดงนะคะ ใครชอบสีอะไรก็เข้ามาแวะดูแวะชม เลือกซื้อผ้าไปเสริมฮวงจุ้ยหรือเป็นของขวัญของที่ระลึกกันได้เลยค่ะคลิปนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ